ไม่มีอะไรได้ ไม่มีอะไรเสีย พระโพธิญาณเถระ หลวงพ่อชาสุภัทโท การฟังธรรม ฟังให้เกิดประโยชน์ ฟังเพื่อให้เข้าใจ ให้มันเป็นประโยชน์ สำรวมอายตนะทั้งหลาย ให้เหลือไว้แต่จิต พระพุทธเจ้าสอนให้ฟังธรรม การปฏิบัติธรรม ให้สำรวม ตาหูจมูก ลิ้นกาย อายตนะของเรามี6 ปิดไว้5 เหมือนบุรุษจะจับเหี้ยๆ มันอยู่ในโพรงจอมปลวก จอมปลวกมีรูอยู่6รู ปิดไว้5รู เหลือไว้แค่รูเดียว คอยดักจับเหี้ย มันจะออกมา ปิดตา หู จมูก ลิ้น กาย เหลือไว้แต่ใจ ทำใจให้เป็นหนึ่ง ไว้คอยจับอารมณ์ อาการกิเลสทั้งหลายมันจะเข้าไป จิตใจมนุษย์ของเราทั้งหลาย มันไม่แปลกอะไรกับเทป ถ้าเราเปิดเครื่องบันทึกเสียงอะไรต่างๆ มันจะเข้าไปวุ่นวายในเทปนั้น เปิดฟังก็ไม่รู้เรื่อง ใจเรานี้ก็เหมือนกัน ถ้าต่างคนต่างพูด เสียงอึ่งคะนึง เลยไม่รู้ว่าท่านเทศอะไร ถ้าเราเงียบๆ ทำจิตให้หนึ่ง นั่งหลับตาดีๆ สำรวมไว้ มันจะเหมือนกันกับเราอัดเทป ในเวลาที่เงียบๆ มันจะไม่มีเสียงอะไรเข้าไปปะปนในเทปนั้น จะมีความรู้สึกสงบระงับ ธรรมก็จะเข้าถึงจิตใจของเรา เหมือนเทปอัดไว้ในที่ไม่มีเสียงรบกวน เวลาเราต้องการจะเปิดฟัง ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะชัดเจนน่าฟัง จิตมนุษย์เหล่านี้ก็เหมือนกัน ฉันใดเมื่อเราฟัง ถึงยังไงไม่รู้เรื่อง ก็ฟังให้จิตเป็นหนึ่ง มันจะป้อนเนื้อธรรม เข้าไปอัดเข้าไว้ บางคนก็ไม่รู้จักไม่เข้าใจ ได้แต่ความสงบ ค่อยฟังไป ค่อยบำเพ็ญไป ค่อยศึกษาไปเรื่อยๆ ต่อไปอนาคตข้างหน้า มันจะปรากฏเหตุการณ์ขึ้นมาในมโนภาพ เหมือนกับม้วนเทป การพิจารณาธรรมจะเกิดขึ้นมาเพราะความสงบ เป็นเหตุเป็นนิสัย เป็นปัจจัย ปฏิบัติไป มันจะพ้นขึ้นมา พระบรมศาสดาตรัสว่า นิสัยปัจจัย คำที่ว่านิสัยปัจจัยนั้น ไม่รู้มันอยู่ที่ไหน ไม่เห็น แต่มันก็มีอยู่ บางคนสอนได้ง่ายๆ บางคนฟังยากสอนยาก มันก็ใจเหมือนกัน ทำไมมันไม่เหมือนกัน นิสัยปัจจัยมันไม่เหมือนกัน เหมือนกันกับเรื่องอัดเทป ถ้าอัดในที่สงบมันก็อย่างหนึ่ง อัดในที่วุ่นวายมันก็อย่างหนึ่ง อัดเหมือนกันแต่ไม่เหมือนกัน คนเราก็เช่นเดียวกัน ฟังเทศกันเดียวกัน แต่มีความเห็นต่างกัน มีความเข้าใจต่างกัน ฉะนั้นการฟังธรรมในครั้งพุทธกาลกับในสมัยนี้ก็ไม่แปลกกัน พระพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย ท่านให้เคารพในการฟังธรรม ทำไมท่านจึงให้เคารพในการฟัง เพราะสมัยปัจจุบันนี้ พุทธบริษัทเราก็ยังอยู่ ข้ออรรถข้อธรรมก็ยังมีอยู่ ธรรมที่ให้สำเร็จมรรคผลนิพพานก็ยังอยู่ ไม่ได้หายไปไหน ถ้าพวกเราตั้งใจฟังให้ดีแล้วนำมาพิจารณา ก็เกิดมรรคเกิดผลได้ ในปัจจุบันนี้เองไม่ต้องสงสัย แต่ว่าโดยมากพวกเราทั้งหลาย พากันเข้าใจผิดอยู่อย่างหนึ่งว่า การประพฤติธรรม การปฏิบัติธรรม การทำกรรมฐาน การทำภาวนาให้บรรลุธรรม เข้าใจว่าเป็นเรื่องของพระพุทธเจ้า เป็นเรื่องของพระสาวกก่อนนู้น พากันเข้าใจไปอย่างนั้น ดังนั้นการฟังเทศน์ฟังธรรมในสมัยนี้จึงไม่เป็นกิจจลักษณะ ฟังเพื่อตลกขนองเล่นต่างๆนานา เลยไม่เข้าใจ จะเอาคุณงามความดี เอามรรคผลอันเกิดขึ้นจากการฟังไม่ได้ เหมือนกับการฟังเทศน์บุญมหาชาตินั่นแหละ ใครว่าได้อะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรบ้าง ฟังไปอย่างนั้นเอง พระก็เทศเรื่องนกพรรณนาไป นกกกนกแกง ชุมแซง คอการ ห่านฟ้าและสังกา ว่าไปอย่างนั้นไม่รู้เรื่อง ไม่พูดเรื่องนก เรื่องต้นไม้ เรื่องภูเขาเลากาไปนู่น สุดท้ายก็ไม่ได้อะไร เปลืองข้าวต้มขนมเปล่าๆ ไม่ได้การไม่ได้งาน มาถึงบ้านแล้วจะปฏิบัติอย่างไร วันนี้ฟังเทศแล้วได้อะไรบ้าง เข้าใจอะไรบ้าง ยิ่งฟังยิ่งไม่รู้เรื่อง มีแต่ความประมาท ฝนโบกขรพรรษ ก็หว่านข้าวตอกข้าวสาร หว่านกันไปหว่านกันมา กลายเป็นกะลาเป็นก้อนอิฐ ขว้างไปขึ้นศาลา เลยเป็นเรื่องทำเล่น เอาคำพระพุทธเจ้าไปทำเล่น เอาเรื่องท่านไปพูดเล่น บาป สร้างบาปกันขึ้นตรงที่ทำบุญนั่นแหละ ทำไม เพราะไม่รู้เรื่องในการฟังธรรม ว่าการฟังธรรมคืออะไร การฟังธรรมก็คือ เรื่องท่านสอนเราโดยตรงนี้แหละ ท่านสอนเราให้รู้จักบาปให้รู้จักบุญ ให้รู้จักคุณให้รู้จักโทษ รู้จักผิดรู้จักถูก เราพากันฟังแต่ก็ไม่รู้เรื่อง เมื่อไม่รู้เรื่องไม่เข้าใจฟัง แล้วกลับไปถึงบ้าน ก็ทำอย่างเก่า การประพฤติทางกาย ทางวาจา ทางใจในครอบครัว ในบ้านในเมือง ก็ทำอย่างเก่า เคยแช่งเคยด่า ก็แช่งก็ด่าอย่างเก่า เคยโลภก็โลภอย่างเก่า เคยโมโหก็โมโหอยู่อย่างเก่า เคยเป็นผี ก็เป็นผี เคยเป็นเปรตก็เป็นเปรตอยู่อย่างเก่า ไม่เคยเปลี่ยนแปลง ไม่รู้จักบาป บาปเป็นอย่างไร ไม่รู้บาปทางกาย ทางวาจาก็ไม่เท่าไรหรอก ใจของเรานั่นสิ วันหนึ่งบาปหลายครั้งนะ คราวใดใจมันโกรธไม่พอใจ นั่นแหละบาปเกิดขึ้นแล้วที่ใจของเจ้าของ มาวัดมาทำไม มาวัดก็มาทำบุญนั่นแหละ มาเห็นพระเจ้าพระสงฆ์ ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ใจมันก็สบาย ไม่ขุ่นไม่มัว เรียกว่ามาสร้างบุญใจ สบายไม่ขุ่นมัว เรียกว่ามาสร้างบุญใจ ไม่ต้องไปพูดมันมากหรอก ไม่ต้องไปควบคุมมัน ท่านจึงว่ามาวัด เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าทางใจมันเป็นบุญแล้ว ทางวาจาก็ไม่ต้องไปพูดมันมากหรอก ไม่ต้องไปควบคุมมัน ท่านจึงสอนว่า มาวัดเพื่อสร้างบุญสร้างกุศล บางคนอาจจะคิดว่า เอาของมาถวายพระนั่นแหละ จึงเป็นบุญ ไม่ใช่อย่างนั้น ตาเราได้มาเห็นสิ่งที่ไม่เคยเห็น เห็นครูอาจารย์ เห็นพระเจ้าพระสงฆ์ หูก็ได้ฟังเทศน์ฟังธรรม ใจก็สบาย ถ้าอยู่บ้าน เดี๋ยวลูกตีกันแล้ว ม้าขโมยของกินในครัวแล้ว ควายกินต้นกล้วย เดี๋ยวหมูก็ร้อง เดี๋ยวเป็ดก็ร้อง เราเลยตกนรก ขุมเล็กขุมใหญ่อยู่ตลอดเวลา ท่านจึงว่า อยู่ที่บ้านบาปมันเยอะ ใจของเรามันเป็นบาป มันคุณมันนรกขุมเล็กๆ เรียกได้ว่า ตกเป็นนิจการ แต่ไม่รู้ว่าตัวเองตกนรก ถ้าใจเศร้าหมองเมื่อไร เวลาใดนั้นแหละ ท่านเรียกว่าบาป ใจไม่ผ่องใส ถ้าเรามาวัดได้ฟังเทศน์ฟังธรรม รู้เรื่องนั้น เรื่องที่ท่านประกาศธรรม ประกาศศีลธรรมไว้ ก็ล้วนแต่เรื่องดีๆ ท่านไม่เบียดเบียนกัน ไม่อิจฉาพยาบาทกัน ให้สามัคคีกัน ไม่ให้นอกใจกัน ท่านสอนเราแต่เรื่องดีๆ แต่เราฟังไม่ชัด ฟังไม่เข้าใจเฉยๆ ถ้าฟังเป็นมีแต่เรื่องดีๆ มีแต่เรื่องถูกๆทั้งนั้น ผู้รู้จักธรรม รู้จักอดกลั้น รู้จักข้อประพฤติปฏิบัติ ไม่ว่าจะทำนาทำไร่ทำสวน ไร่นาสวนของคนนั้นก็เจริญ แม้จะปฏิบัติในครอบครัวหรือในบ้าน บ้านคนนั้นก็สะอาดสะอ้าน อยู่ด้วยกันด้วยความสงบสุขเป็นมงคล รู้จักผิด รู้จักถูก มันจะทะเลาะกัน จะเถียงกันขึ้นมา ก็รู้จัก ไม่ทำอย่างนั้น ไม่คิดอย่างนั้น มันก็เป็นการตัดบาปตัดกรรมเท่านั้นแหละ พวกเราทั้งหลาย ถ้าหากว่าพวกเราทั้งหลายไม่พากันฝึก ไม่พากันหัด พวกเราจะไม่แปลกอะไรกับพวกสัตว์ทั้งหลาย มนุษย์เราทั้งหลายจะต่างจากสัตว์ก็ตรงที่รู้จักอาย ถ้าไม่มีความอาย ความกลัวต่อชั่วแล้ว ก็ไม่ต่างอะไรกับสัตว์ ถ้าพูดถึงความคิดอยากเป็นนู่นเป็นนี่ อยากได้นู่นได้นี่ มันก็เหมือนกันนั่นแหละ กับสัตว์ทั้งหลายไม่ได้แปลกกัน ถ้ารู้จักอดกลั้นไว้ ยับยั้งไว้ มีความละอาย มันอยากได้อยู่แต่ก็อายไม่เอา หาอะไรแลกเอาเปลี่ยนเอา มนุษย์เราถ้าไม่มีสิ่งนี้ ก็ไม่ผิดอะไรกับไก่ พอเห็นข้าวสารก็กินเลย เข้านาเข้าสวนใคร ก็กินเลยไม่รู้จัก ควายก็เหมือนกัน เข้านาเข้าสวนใครก็กินเลยไม่รู้จัก มันจึงมีความรู้สึกต่างกันกับมนุษย์อย่างนี้ พูดถึงคนไม่รู้เรื่อง ก็ไม่รู้เรื่องจริงๆ อยากให้เป็นอย่างนู้น อยากให้เป็นอย่างนี้ จะไม่ให้บาปได้อย่างไร ก็ไม่รู้เรื่องนี่ ของมันเป็นอย่างนั้น มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ จะร้องไห้กับสิ่งเหล่านั้น มันก็ใช้ไม่ได้ ของมันอยู่อย่างนั้นแต่ไหนแต่ไรมา เราไม่รู้จัก นี่ของฉันนั่นของคุณ นี่ของเรานั่นของเรา นึกว่าเป็นอย่างนี้จริงๆ ถึงเวลามันจากไป เลยไม่มีที่พึ่ง ไม่มีพระพุทธเป็นที่พึ่ง ไม่มีพระธรรมเป็นที่พึ่ง ไม่มีพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง ก็ร้องไห้โฮเท่านั้นแหละ บางคนข้าวก็ไม่ได้กินมันทุกข์ มันจะตายไปด้วยกันก็ยังไม่รู้จัก นี่แหละคือคนโง่รู้จักไหม สมัยก่อนธรรมะยังไม่เปิดหูเปิดตาของสัตว์ทั้งหลาย ทุกวันนี้ชาวบ้านกอ บ้านน้ำคำเหล่านี้ สบาย คนตายก็ตายไป ช่วยกันทำเมรุ หัวเราะกันได้ อยู่ง่ายอยู่สบาย ไม่มีอะไร คนเราก็มาอย่างนี้ ก็ไปอย่างนี้แหละ ถ้าไม่ไปอย่างนั้น จะได้มาอย่างนี้หรือ มาอย่างนี้ก็ไปอย่างนั้น ก็เพราะหนทางมันเป็นอยู่อย่างนี้ จะห้ามโลกไม่ให้เป็นอย่างนั้น จะไปห้ามอย่างไร พวกเราไม่ได้คิดกันอย่างนี้ นี่แหละการฟังธรรมให้รู้เรื่อง สิ่งเหล่านี้ให้รู้จักความเป็นจริงเหล่านี้ ใครรู้เรื่องอย่างนี้ผู้นั้นก็เข้าใจธรรม ใครเข้าใจธรรมก็เข้าใจเรื่องนี้ มาฟังเทศน์ฟังธรรมกันทุกวันพระ ก็เพื่อให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ ถ้าเข้าใจดี ทุกข์ไม่ทุกข์ก็ไม่เกิด ถ้าเราพลัดพรากจากกัน ก็ให้นึกเสียว่า มันเป็นอนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ท่านที่ละไป ท่านได้สร้างคุณงามความดีไว้ ท่านสบายแล้ว ยังเหลือแต่พวกเรานี่แหละ อย่างสารวน อยู่กับเป็ดกับไก่ กับหมูกับหมา กับวัวกับควายอยู่เดี๋ยวนี้ ท่านที่เสร็จแล้ว ท่านสบายแล้ว ยังเหลือแต่พวกเรานี่แหละ จะให้สร้างคุณงามความดี ก็บอกว่ายุ่งกับสิ่งนั้นสิ่งนี้ พระพุทธเจ้าก็ดี พระสาวกทั้งหลายก็ดี ท่านตรัสรู้ธรรม ก็คือมารู้เรื่องสิ่งเหล่านี้ตามความเป็นจริง มารู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา มารู้เรื่องวิมุตติสมมุติ เหล่านี้ มารู้เรื่องสมมุติสังขารเหล่านี้ มารู้จักสัตว์ บุคคลตัวตนของเรา สังขารคือสกลร่างกายของเรานี้ไม่ใช่ของเราตามธรรมชาติ เพราะเราบอกมันไม่ได้ ใช้มันไม่ฟัง เป็นไปตามธรรมชาติ ถึงเราจะร้องไห้กับมัน มันก็เป็นอย่างนั้น ถึงเราจะหัวเราะกับมัน มันก็เป็นอยู่อย่างนั้นของมัน เป็นอยู่อย่างนั้น ดังนั้น พวกเราจึงมาเรียนให้มันรู้จัก พูดถึงเรื่องนี้ต่างกันมากกับญาติโยมจะให้มาวัด บอกว่าโลภหลาย หลงหลาย บาปหลาย มายังไม่ได้หรอก ไม่ได้เข้าใจว่ามาวัดเพื่ออะไร มาเพื่อศึกษาให้มันรู้ความจริงตามธรรม ถ้ารู้แล้ว มันจะหมดทุกข์ รู้แล้วมันจะหมดอยาก รู้แล้วมันจะหายลำบาก จะไม่มีโศกาปริเวทารำพัน มันจะรู้เสมอภาคว่า สภาพทั้งหลายของสังขารที่มันอยู่นี้ตามความเป็นจริง ถ้ารู้ตามความเป็นจริงแล้ว พวกเราจะไม่พากันเป็นทุกข์ จะพากันสบาย ของมันได้มาก็ได้มาอย่างนี้ ได้มาอย่างนี้มันก็ไปอย่างนั้น ใจเราก็จะไม่ยึดติด ไม่มั่น มีรูปก็ให้รู้ว่าสมมตินะนี่นะ มีบ้านเรือนก็รู้แต่ว่ามันเป็นเพียงสมมติ เลยไม่มีของเราจริงๆ มันก็จะได้คิด